สวัสดีครับ สวัสดีครับ แฟนคลับ เอฟ ซี ผู้ที่กดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ครับ อ่าครับพี่น้องครับเซบีพาเบิ่งบรรยากาศครับณตอนนี้ครับเวลาสี่หกโมงแล้วครับพี่น้องครับนี่ครับ โอ้สาดเสือเริ่มมาแล้วโอ้
สาวนี่สาวนี่
ตามพระเอกฮอดีตามพระเอกฮอดี
เห็นอยู่เห็นอยู่สาวนี่สาวนี่
สาวนี่คือไผ
สาวนี่ขี่มอไซค์มาผูสองคน
นี่ย่างกุดว่ะ
เนี่ย น้องเน่น้องเน่โอ้น้องเน่
โอ
อ้ายข่อยไปจับส้ลากข่อยได้วัดได้นี่วัดข่อย
น้อง
วัดย่างกุดนี่บ่
วัดนี่วัดหลานี่ล่ะจับสลากได้
โอ
อ๋อน้องเน่ผู้เดียวมาหลาย้ผืนแท้
สามผืนแล้วเนาะ
อันนี้หลวงพี่บ่เนี่ย
เอ้าน้องอุกอ่างน้องอุกอ่างน้องอุกอ่างผู้สาวยังค้าน้องอุกอ่างโอ้เอาว่าไงเนี่ยโอ้ว่าแต่ผู้ใดมานั่งโอ้ไม่อย่างนั้นไม่อย่างนั้นปาดซุปเปอร์สตาร์ดาราใหญ่
หลวงพ่อคะ
โอ้ยอาบน้ำแล้วบ่จันอุ้ย
เออ
น้ำท่านอาบน้ำพระดาวจะมาใกล้พระ
หลวงพ่อคะ
เอออย่ามาไกลปะอ้า
เนี่ยค่ะหนูจับสลากได้วัดหนูเสี่ยวเมียจังไดคะนี่
จากบ่ฮู้ข่อยมีอยู่เคสหนึ่งพอดีมื้อนั้นไปงานศพอันนั้นผัวเพิ่นตาย บ้านเพิ่นก็เอาถวายวัดรถเอาถวายวัดหน้าหยังถวายวัดเหมิดเบี้ยก็เอาถวายวัด
เมียจัง
เขาเสาเขาบูชาขึ้นเหมือนเอาไว้ที่เบี้ยเฒ่าๆปีไล่ๆไปโอ้ยก็ว่าเอาไว้เฮ็ดหยังเราเอาเรื่องบูชาขึ้น
หนูต้องไม่เคลียร์กับหลวงปู่เพราะว่าหนูจับสลากว่าหนูได้วัดยางกุด
แม่นบ่
หนูได้วัด
ได้จักได้เท่าได้สิบห้าวัด
พวกหนูสี่คนวัดเมียจังไดค่ะเว้าให้พวกหนูฟังหน่อยค่ะหลวง
งามบ่
อันนี้สีม่วงๆได้เลย
โอ้ยเสือยายไรตัวนี้โอ้ยยายไรสิใส่ได้ดี
บ่สิใส่ได้บ่ล่ะ ใส่ได้บ่ล่ะใส่ได้อยู่มั้ย
บ่สินคืองานแต่อ้ายนะแม่นะแม่
อยากใส่แม่นบ่ล่ะ
ใส่อยู่
ที่พ่อจะใส่บ่ได้จะสันไง
เสียสีนี่เขาเรียกเสียสี
เชื่อสิ
ฮะ
เสียสี
เป็นยังไงครับ
สีเบี้ย
โอ้โหตาม
คอยนี้คอยเจ้าหูบ่วัดโจ้สิรับบังเงาะน้อยมันนั่นเป็นหยังเป็นหยังรับ
ครับ
หูบ่ล่ะ
บ่ฮู้ครับ
บักทุเรียนมันแพง
เออ
อ๋อ
เดี๋ยวคอยจะมา
สาธุตึกโป๊ะตึกโป๊ะตึกโป๊ะ
คอยสั่งมันหมูจะขาหมูบังเงาะนี่
ครับ
น้ำกับบ่อาบอีกต่างหาก
โอ้ยหลวงตาก็จะงู
เมื่อวานไปรับบีดป่ะ
โอ
หนูไป้เถียงลำอยู่วัดบุงสร้างไหมคะหลวงปู่
เออ เขาว่าบ่แม่นพ่อใหญ่นั่นเราก็ซี้ไปพ่อยังบ่ จึงกลับไปอยู่คณะเก่า
อันนี้ไปลำอยู่ข้างโรงพยาบาลค่ะหลวงปู่มื้อนี้
เออรัตนศิลป์อินตาไสยราชมันมีมุกอยู่อันหนึ่งแต่ก็ข่อยเบิ่งสมัยก่อนก็เป็น เอฟ ซี มันมีพ่อใหญ่นั่นเราขายยา
ขายยายายสำบ่ค่ะหรือว่าเอ็น
เออ ฮะ นี่ตลกเขาอ่ะ
โอ้ย
ขายยา
อืม
กินสามหน่วยขาตูนเต็มดากอ่ะ
โอ้
ยายเอ็นยายเอ็น
ยายเอ็นยายเอ็น
ยายเอ็น
ก็ข่อยเบิ่งแต่สมัยพุ่นละ
ป๊าดเอฟ
ตั้งแต่เจ้าออกมาข่อยบ่เบิ่งเลย
ว้าย ไปเป็นหนูเขามาหลวงปู่เพิ่นเช่าเบิ่งรัตนศิลป์หนูเขามาสาวน้อยเพิ่นก็สิเช่าเบิ่งสาวน้อยล่ะบัดนี้
เออแม่
ขอแต่เจ้าออกมาข่อยบ่เบิ่ง
โอ้
เออ
ตกใจเบิด
เอาไปใส่
สาธุพี่น้องค่ะ
แล้วข่อยจะกลับแล้วข่อยบ่ได้มาเบิ่งหมอลำดอกเพราะว่า
<laughs> ปู่อยู่วัดไหนครับนี่
อยู่วัดนี้ล่ะ
อยู่วัดจึงอีวัดจึงอีไอ้คนที่เอาป้ายกาแฟเห็นบ่ไปติดให้ยายยายนางเห็นบ่
อ๋อ
กาแฟหอบฝันป้ายหอบฝันเอาต้นไม้ไปให้ปลูกแซวๆต้นปากกากองกากองเอาปลาไปปล่อยลง้ในสระคนนี้
โอ อันหนูไปนำทายต้นไม้น่ะบ่
แต่ว่าพ่อเอกแม่น้อยเพิ่นบ่รู้จักข่อย
อ๋อครับผม
เพราะว่าข่อยบ่เคยอุ๋งอิ๋งก็บ่เคยรู้จักข่อย
ครับครับ
เพราะว่าข่อยแบบบ่ปรากฏตัวนะ
ครับผม
มันมีคลิปอยู่เลยค่ะหนูไปหาทายต้นไม้เลย
แม่นบ่
ไล่ไปตั้งแต่ปีต้นดอกไม้ที่เป็นพุ่มเป็นพุ่มอยู่
แม่น ข่อยเห็นเจ้าไปอยู่คันจะคันเจ้าบ่ได้คิดว่าทหารบ่บ่จะหลายปานนี้ครับมันไหนปานนี้สิอยู่ประมาณ สองสาม หมื่น
แม่นค่ะ
อันนี้แซงหลายคนเลย
แม่น
ขนาดพวกว่า
โอ้ยแซงเบิดแล้วซุมื้อนี้
พวกบางพวกบางอันนั้นฟิล์มบักเฟื่องบักอีหยังมันเปิดช่องก่อนเจ้ายังบ่ได้เลยเขาพ่อใหญ่นั่นอีหยังอ่ะเสียอันนั้นลูกน้องเพิ่น
ต้องขอบคุณ เอฟ ซีอุ๋งอิ๋งด้วยนี่ค่ะ
บอกว่า เป็นหยังว่าขับรถให้บอสนะว่าหยังอ่ะ
มาเดียว
อะละเออมาเดียวแล้วขิงว่าท่าหนายังบ่ได้
<laughs> ขอบคุณหลายๆครับ
อ่ะ
สาธุสาธุครับ
เอาเอาโอเคทุกคนที่มันกับมันเพื่อเก่า
นอกจากจะขอบคุณ เอฟซีอุ๋ง
ครับ
อันนี้แอดมินใหม่
อิ๋งแล้วยังขอบคุณพ่อกันสถิตปูปูไปทาย
แอดอันนี้แอดมินใหม่
โอ้ยปนุ
แต่ว่า
ป๋า
จังเลย
ก็จะ
ด่วน
น้องครูค่ะ
อันนี้ฮอตดี
ไปเจอกันคลิปต่อไป
แม่นบ่วะ
ป๋าด่วนยางกุด
เนี่ยพ่อใหญ่น้อยจะมาจากไหนไปจะมาจากไหนเดี๋ยวนี้
บ้านเจ้าตีพ่อใหญ่น้อยนี่ฮะพ่อใหญ่น้อยบ่วินบ้านเจ้าเป็นบ่นี่
พ่อหลานเด้อนี่
เออสวัสดีครับ
จะเล่ามาจากไหนเอากันยังวะ
อ่า
ไปใช้ก่อน
คุกคุณคุกคุณครับ
เล่าน้ำหนักสี่สิบสองนี่แหละ
เอ
แล้วขึ้นแล้วมาสี่โลแต่กี้แล้วสามสิบเก้า
อ ยายน้อยว่ะครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
รถอาจารย์ฟ้าติ
เนี่ยทั้งหมอนผ้าห่มได้นี่สอดแจ้ง
หายเบิ่งก่อน
นี่เด้ทั้งหมอนพุ่นสองใบ
อ้วนน่ะเตรียมมาโดยเฉพาะเลยเห็นบ่นี่
พุ่น ผ้าห่มพี่ผ้าห่มนวมพร้อม
โอ้
เตรียมพร้อม
เตรียมพร้อมมาด้วยเฉพาะเลย
ทั้งหมอนทั้งผ้าห่มทั้งเสื้อกันหนาวแต่มันคือสิบ่หนาว
อยู่ไสล่ะแม่ อยู่ไสผู้สายผู้เสือบ่โอ้ หุ้ยหุ้ยทั้งหมดก็มีอย่างกันบัดนี้ฮะไม่อย่างเนาะแบบไหนนี่จังไหนนี่ฮะอีหยังนี่โอ้
ไม่แม่
ปาดผู้ใดละให้ เอฟ ซี
ยังว่าเป็นตาแซ่บ
โอ้ โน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 
รวยรวยรวย
ลูกสาวพ่อยุทธลูกชายพ่อยุทธ
โอ้ขอบคุณค่ะ
กุลุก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 
น้ำยาเป็นตาแซ่บ
เอาเขาสิกินพ่อ
ไก่แม่เขาตีไก่ก่อนเด้ออย่าว่าจะสั่นจังซี่เด้อ
อื ม
เหลือตีนให้หน่อยนะคะ
โอ้มือเนี่ยจังหน่อยครับพี่น้องครับมาไปปะนี่
มากับเมียแล้วก็มาครับไม่เท่า
ว่า
พ่อทำไมวันนี้ไม่เห็นหน้าเลย พ่อไปไหนมา
เข้าป่า
เข้าป่าอีกแล้วเหรอพ่อ
พี่ไม้เขาไปแจกอะไรนู่นน่ะ ยุ่งยางยุ่งยางอยู่เห็นไหมนู่นน่ะ
ใส่
เขาแจกข้าวปุ้น
ยังล่ะ ก็ไม่เขาปุ่นบอก
ไปแม่
ไปถ่ายคลิปก่อน
ยานไม่
เอาครับคลิปนี้ฝากไว้สำนี้ครับผมฝากกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์ครับขอบคุณทุกยอดกด Subscribe นะครับขอบคุณทุกยอดไลค์และยอดแชร์กดกระดิ่งติดตามคอนเทนต์ดีๆเรื่องราวดีๆทางช่องซีบีท้ายคลิปครับมีคลิปดีๆครับนี่นี่เลยครับคลิปดีๆที่จะนำเสนอแฟนคลับ เอฟ ซี อย่างต่อเนื่องครับฝากติดตามคลิปดีๆด้วยครับผมโอเคครับสวัสดีครับ